วันนี้น้องชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ปฎักนิลซิมมี่มวยไทยครับ
อ่าวันนี้เจอกับเพชรสวนจันทร์นะ
ครับ
เราเคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ว่าเช้าถ่ายรูปเป็นไงบ้างเรา
ก็ปกติอยู่แล้วครับเสียเปรียบ
รูปร่าง เทียบเปรียบ
ครับผม
เราก็เคยเจอมวยยาวๆมาตลอดแต่วันนี้พิกัดเท่าไหร่ในร้อยยี่สิบเอ็ดไหม
ยี่สิบเอ็ดครับ
เรามาเหยียบตาชั่งไปไงบ้าง
ก็เกินไป ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง
จุดสองก็ไม่ต้องลดสิให้คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้รู้ไม่เกินเท่าไหร่
ครับ ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้แต่ว่าเราเขาสูงกว่าแน่นอน
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
เอ่อ
ซินบี
ซิมมี่มวยไทยครับ
ที่ใต้นะกี่วันนะ
ครับ เอ่อเดือนประมาณเดือนครึ่ง
เขาซ้อมมานานนะคู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะนะค่ายนี้นะ
เยอะครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆ
อ่าหกสิบสองกิโล
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบครับ
เรานี่ประเภทมวยไงมวยฝีมือหรือว่ามวยยังไง
ก็ครบเครื่องครับ
มวยครบเครื่องนะคู่ต่อสู้นี่เขามีมีอะไร
ไม่มือเป็นมวยเข่าครับ
เขาเป็นมวยมวยมวยเข่านะเขาสูงกว่าด้วยเข่าแหลมแน่นอน
ครับ
คือวันนี้ถ้ากันเข่าได้เราก็น่าจะสู้เขาได้นะ
ครับ
คือมีลูกที่เขาน่ากลัวที่สุดคือเข่าเนี่ยนะ ของเรานี่มีมงมีหมัดอะไรไหม
มีเข่า
ของเราเด็ดๆอะไรส่วนมากศอกหรือว่าหมัด
ก็มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะเอาเราซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จนานเลยนะ
ครับนานแล้ว
เอาผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
ก็ชนะน็อกครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์นี่ร้อยยี่สิบเอ็ดหมดเลยร้อยร้อยยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสาม
คือเวทที่ดีที่เราของเราที่สุดก็คือประมาณเนี้ยยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะนะแต่ยี่สิบสามน่าจะใหญ่ไป
ครับผม ครับผมใหญ่ไปครับ
อ่าร้อยยี่สิบนี่ยังได้สบายสบาย
ได้
สบายนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
อ่ะคว้ากอตุรัสเชียร์หน่อยครับ
ครับ ขอฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมทำเต็มที่แน่นอน
อ่าสวัสดีปีใหม่แฟนคลับหน่อย
สวัสดีปีใหม่ให้ทุกคนครับ
อ่าโอเค วันนี้ขอให้รับชัยชนะนะครับอ่าสวัสดีครับอ่าครับ
เดี๋ยวเพชรสวนจันทร์สอชัยเจริญครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะไปเช้าเป็นไงเหยียบตาชั่ง
ครับ จุดสามครับเกินอยู่
สบายสบายรอบนี้เราก็ซ้อมอยู่ที่ที่
นครศรีธรรมราชครับสอชัยเจริญ
อ่าซ้อมที่เดียวกับเพชรกาฬสินธุ์เนี่ยนะ
ครับผม
เป็นไงในค่ายมีกี่คนตอนนี้
มีอยู่ห้าหกคนครับ
ก็คู่ปั้มคู่ซ้อมไม่มีปัญหานี่
ครับผม
เบ็ดเสร็จเราเร่งมากี่วัน
สามอาทิตย์กว่า
สามอาทิตย์เราเป็นมวยประเภทยังไงมวยเข่าหรือมวยอะไร
ๆไม่เขา
มวยเข่านะแล้วคู่ต่อสู้เขามีอะไร
มีหมัดครับ
อ๋อเขามีหมัด เราก็แก้มาแล้วเลยเราได้สูงและยาวกว่านะเราสูงเท่าไหร่นี่
ร้อยเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเจ็ดได้
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
หกสิบกิโลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสอง
ผลงานหลังๆเป็นไงบอกทางบ้านให้ชื่นใจหน่อยดิ สามไฟต์อ่ะ
สามไฟไอแพ้ที่ราชดำเนินนะ
อ่าวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
มาเสมอที่ นครครับ
อ่าแล้วก็อีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าชนะน็อก
อ๋อก็ชนะก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ
ที่
วันนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดนี่มันต้องคุมอะไรไหมหรือว่าไง
ครับ
นิดนึง
นิดเดียว
สักสามสี่โลนี่มีแน่นอนนะ วันนี้อะไรไปสู้กับไอ้เขาอะ
เออมีเข่ามีดักแทงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีหมด
ครับผม
ร่างกายปึ๊กแน่นอนนะนี่ครับร่างกายครับ
ครับ
ปึ๊กไม่ปึ๊กดูเองเอาลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
เอาควักแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ครับฝากคนนครครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่นะ
ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณมากครับนี่ครับ